สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำเซรั่มเพื่อผิวขาวใสจากเปลือกส้มและผิวมะนาวกันนะคะทำให้ผิวขาวใสวิ้งเลยนะคะ สิ่งที่ต้องการคือเลมอนหนึ่งลูก หรือจะใช้เป็นมะนาวก็ได้นะคะ แล้วก็ส้มหนึ่งลูกค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นนำมาขูดด้วยตะแกรงนะคะ ขูดเอาแต่ผิวเปลือกนอกเขานะคะ เปลือกส้มและก็ผิวมะนาวนี่นะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณสุขภาพดี ทำให้ผิวขาวใส และช่วยขจัดฝ้ากระ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า ช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลง และยังช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวอ่อนเยาว์และขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ขูดเอาแต่ผิวเปลือกนอกให้หมดนะคะทุกคน หลังจากที่เราได้ผิวของเลมอนแล้วก็เปลือกส้มมาแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใช้วิธีผสมส่วนผสมในเครื่องปั่นก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำกุหลาบลงไปค่ะ ใส่น้ำกุหลาบลงไปอยู่ที่สามช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับน้ำกุหลาบนี้ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ใครมีเครื่องปั่นนำลงเครื่องปั่นเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ ทุกท่านจากนั้นเราก็จะมานำมากรองค่ะ นำมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือผ้าทางการแพทย์ก็ได้นะคะ บีบเอาน้ำของผิวเปลือกส้มน้ำกุหลาบ แล้วก็ผิวเลมอนออกมาให้หมดค่ะ เพราะว่าเราต้องการน้ำที่ได้มาในเพื่อเพื่อนำไปขึ้นเป็นตัวเซรั่มนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะ มีกลิ่นที่หอมมากๆเลย แล้วก็สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องใช้นะคะ นั่นก็คือเจลว่านหางจระเข้เลยค่ะ สูตรนี้แขกจะทำอยู่ที่เจลว่านหางจระเข้สามช้อนชานะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ไม่ควรทำเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเก็บได้แค่สองอาทิตย์ค่ะ สามช้อนชานี้ก็พอแล้วนะคะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำของผิวเลมอนแล้วก็ผิวมะนาวลงไปทีละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมดูก่อนค่ะ เมื่อคนผสมไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเติมของน้ำของเปลือกผลไม้ลงไปอีกทีละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ มีกลิ่นที่หอมและมีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะทุกท่าน เป็นสูตรที่ดีค่ะ ทยอยใส่น้ำของผลไม้ผิวของผลไม้ลงไปทีละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนผสมดูก่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่วิตามินอีลงไปอยู่ที่ห้าหยด หรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลให้หนึ่งไปใส่ไปหนึ่งแคปซูลนะคะ สำหรับวิตามินอีนี่ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สีสันสวยงามน่าใช้มากเลยค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปเราจะใส่น้ำมันทรีทรีหรือว่าออยทีทีลงไปอยู่ที่สี่หรือห้าหยดค่ะ สำหรับน้ำมันออยทีทีนี่ก็ช่วยทำลาย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองค่ะ มีสรรพคุณที่ดีสำหรับคนเป็นสิวนี่ที่ดีมากๆเลยนะคะ น้ำมันทีทีค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีจนฝ่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเป็นที่น่าพอใจเรานะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะก็หากระปุกที่สะอาดค่ะ ใส่เซรั่มเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ เซรั่มสูตรนี้เก็บในตู้เย็นได้สองอาทิตย์นะคะ เรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ สีสันสวยงามและมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ เราก็จะทาเซรั่มนี้นะคะ ทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะ ทาไปให้ทั่วเลยค่ะ ทาทุกวันเลยนะคะ ทาทุกวันอยากทาตอนไหนก็ได้ค่ะ ทาทุกวันแล้วก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆ เพื่อให้สูตรของเราซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ปล่อยไว้บนผิวเลยค่ะ เก็บในตู้เย็นได้สองอาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชมสูตรนี้ทำให้หน้าขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติเป็นเซรั่มผิวเปลือกส้มและผิวมะนาวทำให้หน้าขาวใสมากๆ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ